ดูจากแนวทางดวงของเรานะคะ เป็นคนมีบุญเก่านะคะ บุญเก่าเขาเรียกบุญเก่านะคะ ดีแล้วค่ะ เมื่อคนมีบุญเก่า เมื่อถึงเวลา ตอนนี้ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ การหยิบได้ไพ่เขาเรียกว่าคนมีบุญเก่านะคะ ที่สะสมมาชาตินี้ เราก็ได้ใช้บุญเก่าได้กินบุญเก่าประมาณนั้น ถามว่าดีไหม ดีค่ะ ถึงเป้าหมายเราแล้ว ถึงเป้าหมายเราแล้ว บุญเก่าเกื้อหนุน เราได้กินในชาติปัจจุบันวันนี้ ได้โอกาสมาถึงแล้วทวนกระแสนะคะ ทวนกระแส เพราะฉะนั้น เมื่อตามแนวทางของดวงแบบนี้ ไม่ต้องไปเปลี่ยน mindset อะไรแล้ว ไม่ต้องไปคิดอะไรแล้ว หยิบจับอะไรได้ ได้มากได้น้อยได้ ช่วยแชร์กันนะคะ ทุกคนถึงไม่ได้มาดูแต่เห็นคลิปนี้ช่วยแชร์นะคะ โชคดีนะคะ เป็นคนที่ดวงมีบุญเก่าหนุนนำ ดวงใครดวงมัน วาสนาใครวาสนามัน อันนี้จริงค่ะ โบราณบอกแบบนี้ปัจจุบันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ก็ไม่ต้องวิตกกังวลอะไร ตอนนี้ได้ใช้บุญเก่ากินบุญเก่ากิน แต่ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะ ทำบ้างไม่ทำบ้าง เพราะบุญหนุนนำ ทำน้อยได้น้อย ทำมากได้มาก ดวงหมุนนำก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับคนมีบุญเก่าหนุนนำก็จะสไตล์เดียวกันแบบนี้ค่ะ พอถึงเวลานะคะ ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมาก ผลบุญมา มีโชคลาภไหม มี เพราะว่าบุญเก่าหนุนนำได้หมดค่ะ ได้หมด มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ดวงเราคือมันมาเองนะคะ มันดึงพลังบวกมาให้เรานะคะ ยินดีด้วยนะคะ ทุกคนช่วยแชร์จะได้พลังงานบวกนะคะ โชคดีค่ะ